ตอนนี้ใกล้จะเสร็จหรือยังครับพี่จี
แก
ถึงขั้นตอนที่เท่าไหร่ครับ ถึงขั้นตอนที่เท่าไหร่แม่ถาม
12ครับ
ถึงขั้นตอนที่12แล้วค่ะ นี่ ได้มาแล้วหัวกับตัวนะคะ ใกล้จะเหมือนในรูปภาพแล้ว อ้าว ขั้นตอนที่12มีอะไรบ้างคะ หามา
อันนี้เสียแล้ว
อันนี้4อันแล้ว เกินหรือเปล่า ทำไมได้5มีอะไรบ้าง อ๋อ มีนี้4นี้4อัน แล้วก็อะไรอีกครับ แล้วก็ปุ่มเดียวนี้มี6นะ นับมาสิ1 2พี่จี 3 4 อยู่ที่มือพี่จีเปล่า เอ้าทำไมไม่ครบอ่ะ 4 พี่จีมีกี่อัน 2 อัน เอามาวางครับ 6 อ่ะ ครบพอดี แล้วไหนอีกครับ อันที่12อ่ะ มีอะไรอีก ไหนอีก อีกเท่าไหร่ครับ มาดูค่ะ ว่าเวลาเสร็จแล้วจะเป็นยังไง นี่ค่ะ ขั้นตอนที่12 เดี๋ยวเรามาต่อเข้าไปเลยนะคะ
ขั้นตอนที่ 13
ว่ามันจะเป็นยังไง อ้าว ไหนเอาหน้ามันมาดู เอาตัวมันมาดูประกบกันเป็นยังไง ได้ไหม ได้ยัง หันหน้ามาโชว์
นี่แลบลิ้นด้วย
โอ้โห ได้แล้ว สำเร็จแล้วค่ะ
เย้
ใครทำก่อน
เย้จีทำ
จริงเหรอ เอามาดูใกล้ๆตรงนี้ มาดูตรงนี้ ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ